น่าจะเกินเกินเหตุผลของของนักเรียนในวัยนี้นะเพราะว่าคือวิกบเนี่ยมันมันจากราคาแล้วก็ความเร็วความปลอดภัยมันจะเกี่ยวข้องกันอย่าไปแต่งท่อให้มันดังมากนะสงสารคนที่เขาอยู่รอบข้างแบบเวลาขับในคืนนี้ชุมชนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียงดังโอ้ยยีเลยไม่ดีแล้วมันตายอ่ะมันตายก็ตายอ่ะรับจริงๆแล้วมันอยู่ที่ ทักษะของเขามากกว่าถ้าเขาคิดว่าเขาอยากจะต้องการขี่รถที่มีขนาดใหญ่ซีซีสูงๆมีพลังกำลังมากๆเนี่ยเขาควรจะต้องมีความพร้อมในเรื่องของทักษะด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเขาอยากจะขี่เขาซื้อแล้วเขาไปฝึกเขาไปเรียนในเรื่องของทักษะขับขี่ปลอดภัยเนี่ยอันเนี้ยผมเห็นด้วยแน่นอนแต่ถ้าเขาคิดว่าเอ้ยแค่ขี่อย่างเดียวสิ่งพวกนี้เขาไม่ต้องการเขาไม่อยากจะเรียนอันเนี้ยมันจะไม่โอเคละเพราะว่าหนึ่งมันสร้างเขาเรียกอะไรความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุให้กับ ตัวเขาเองนะครับตัวผู้ใช้รถใช้ถนนคนรอบข้างซึ่งอันนี้น่าห่วงนะครับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่อนข้างจะต้องดูแลตรงนี้นิดนึงว่าโอเคลูกอยากซื้อลูกอยากมีงั้นลูกเรียนด้วยนะอย่างนี้โอเคกลุ่มผู้ใหญ่หน่อยนะครับที่เขาเริ่มหันมาเล่นรถบิไบค์หรือรถที่มีขนาดซีซีงสูงเนี่ยเขาค่อนข้างให้ควาสมสาคัญในเรื่องของการฝึกหรือว่าเรียนขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น,มา,นมากกว่ากลุ่มที่ยังเป็นวัยรุ่นนะครับ ซึ่งเราไม่ได้บอกว่าวัยรุ่นไม่สนใจคนสนมีแต่อาจจะยังอยู่ในวงแคบใช่เพราะงั้นต้องทํำยังไงก็ได้ที่พยายามผลักดันให้คนที่สนใจฝึกหรือว่าเรียนขับขี่ปอดภัยเนี่ยมันอยู่ในเรลที่อายุน้อยลง กันแล้วอะค่ะสิบเจ็ครับปีนี้สิบเจ็ดครับเรียนอยู่มออะไรคะมอหกครับอ๋อแล้วรถที่เราขี่อยู่ทุกวันเนี้ยค่ะคือพ่อแม่ออกให้หรือว่ายังไงใช่พ่อแม่ออกให้ครับคือที่บ้านสนับสนุนให้ขี่หรือว่าเราอยากขี่เราไปขอเขาก็อยากขี่แล้วไปขอเขาเลยให้ขี่ใช่ไหมแล้วเคยแบบเรียนรู้วิธีขับขี่กันจากการแบบไปเรียนหรือว่าเรียนรู้กันเองคือแบบ มีคนพาขี่ก็ขี่ตามๆกันเลยก็คือมีไปเรียนด้วยแล้วก็เรียนรู้กันเองด้วยครับใช่ได้แบบมีพี่ๆพี่น้องในกลุ่มช่วยกันตลอดเนี่ยครับใช่เวลาไปไหนก็ช่วยเหลือกันอย่างนี้คือเรามีกลุ่มใช่ไหมครับก็คือมีการนัดรวมกันไปทริปอะไรอย่างนี้วันธรรมดาก็นัดไปกินข้าวบ้างใช่มีมิ팅กัน ก็จะนัดกันในกลุ่มไลน์ก่อนนะครับก็จะโพสต์กันอีกทีหรือว่าจะนัดกันยังไงค่อยว่ากันครับแล้วเคยเคยเคยไปออกท่องออกทิพย์ท่านก็ไปมีทําบุญบ้างที่เมืองการไปต่างจังหวัดสังขาบุรีอะไรอย่างเงี้บ้างครับคือเราไปทําอะไรกันอะคะก็มีไปขี่รถเล่นไปรับบรรยากาศบางทีก็ไปทําบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ครับคือออกทิพย์แบบไปทําบุญไป บริจาคของขอสุดท้ายนี้คืออยากฝากอะไรไว้ให้สําหรับคนที่เขาคิดว่าเฮ้ i, มยมัธยมนี่ยังไม่ควรขับบิ๊กไบค์นะมันไม่สมควรเราอยากจะบอกอะไรให้สังคมเขารับรู้อะค่ะก็อยากให้บอกให้รับรู้ว่าอายุมันไม่สําคัญเท่าไหร่ครับสำคัญที่ทักษะแล้วแล้วก็การระวังด้วยครับให้เรรู้<โ>ของเราครับ,รบโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ